นี่คือ ชีวิต ในความหมาย ภาษาธรรม ที่แปลกออกไป ที่อาตมากำลังเอามาบอกแก่ท่านทั้งหลายว่าชีวิตนี้คืออะไร มันเหมือนกันหรือต่างกันสักเท่าไรกับสิ่งที่เรียกว่าชีวิตที่ท่านทั้งหลายรู้จักกันอยู่แต่ก่อนแล้ว ว่ายังเดินได้ยังหายใจได้ยัง กินได้ถ่ายได้แล้วก็ยังมีชีวิตอยู่ อย่างนี้มันเป็นชีวิต ในความหมายอื่น เป็นความหมายที่ไม่ดีไปกว่าสัตว์เดรัจฉานเลย เราต้องมีชีวิตในความหมายอื่นที่ดีไปกว่านั้น คือมีความสดชื่น แห่งดวงจิตดวงวิญญาณ จึงจะเรียกว่ามีชีวิต ตรง ตามที่มุ่งหมาย ใน หลักของศาสนา ซึ่งเขาเล็งถึงชีวิตนิรันดร หรือตัวตนอันแท้จริงที่ไม่รู้จักตายคือตัวธรรมะนั้น ทีนี้ก็จะพูดให้ละเอียดลงไปถึงข้อที่ว่าให้ชีวิตธรรมดาสามัญของปุถุชนนี้ แม้มันจะดีวิเศษอย่างไรมันก็ตายอยู่แล้วในตัว เพราะมันยังมีโลภะโทสะโมหะอยู่ หลักเกณฑ์ ที่จะเอามาแบ่งแยกชีวิตให้เห็นความแตกต่างกันเป็นระดับ ระดับไป ก็คือหลักธรรมะที่เรียกกันว่า ภพหรือภูมิ ภูมิแปลว่าชั้น ชั้นแห่งอะไร ก็ชั้นแห่งชีวิต ชีวิตชั้นระดับต่ำก็เรียกว่ากามาวจรภูมิ ชั้นที่มันท่องเที่ยวอยู่ในกาม สูงขึ้นไปเรียกว่ารูปาวจรภูมิ มันท่องเที่ยวไปในรูป สูงขึ้นไปเรียกว่าอรูปาวจรภูมิ คือชั้นที่ท่องเที่ยวไปในอรูป แล้วชั้นสุดท้ายชั้นที่สี่นั่นเรียกว่าโลกุตตรภูมิ คือชั้นที่อยู่เหนือโลกโดยประการทั้งปวง ในกามาวจรภูมิรูปาวจรภูมิอรูปาวจรภูมินี่มันเป็น เรื่องโลกอยู่ในโลกเป็นอย่างโลกโลกเป็นชีวิตที่ตายอยู่ตลอดเวลา จนกว่าจะถึงชั้นโลกุตตรภูมิ จึงจะเป็นชีวิตที่ไม่ตายอย่างที่กล่าวแล้ว กามาวจรภูมินั้น คือชีวิตในระดับทั่วๆไปของสัตว์ ที่ยังชอบกามารมณ์ จะเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ยังชอบกามารมณ์จะเป็น สัตว์นรกก็ยังหวัง กามารมณ์ จะเป็นเปรตแม้ร่างกายไม่สมประกอบอย่างไรจิตใจมันก็ยังหวังกามารมณ์ จะเป็นมนุษย์ยากมีดีจนอย่างไรก็ยังหวังในกามารมณ์บูชากามารมณ์เป็นพระเจ้าอยู่ หรือจะเป็นเทวดาในสวรรค์ชั้นกามาวจร มันยังมีบูชากามารมณ์อยู่ เนี่ยตั้งแต่พวกเทวดาบนสวรรค์ชั้นกามาวจรลงมาถึงมนุษย์ทุกชนิดลงไปถึง สัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายมันก็ยังมีจิตใจที่หลงไหล พอใจอยากได้ประสงค์จำนงหมาย ในสิ่งที่เรียกว่ากาม นั่นมันจึงมีสิ่งที่เรียกว่ากามนั่นแหละเป็นที่ตั้งแห่งความยึดถือ แล้วมันก็เกิดโลภะโทสะโมหะแผดเผา ชีวิตนั่นให้แห้งเหมือนกับของที่ถูกเผาไฟแล้ว โดยจิตโดยวิญญาณมันเป็นอย่างนี้ แล้วก็ถือว่าไอสัตว์ทั้งหลายที่ตั้งอยู่ในกามาวจรภูมินี้มิได้มีชีวิตที่แท้จริงอยู่เลย มีชีวิตหลอก คือมีความตายแล้วเป็นชีวิตมีกิเลสเผาไหม้เกรียมอยู่เสมอตลอดเวลา ทีนี้สัตว์อีกประเภทหนึ่งมันสูงขึ้นมาไม่บูชากามไม่หลงไหลกามารมณ์อย่างนั้น แต่ยังชอบในเวทนาที่เป็นความสุข เกิดมาจากสิ่งที่มีรูปเป็นรูปบริสุทธิ์ล้วนๆ ที่ชั้นสูงสุดก็คือความสุขที่เกิดมาจากการเจริญสมาธิ มีรูปธรรม เป็นอารมณ์ไม่เกี่ยวกับกามารมณ์ มีความสุขเกิดจากสมาธิมีรูปธรรมเป็นอารมณ์ มันก็หลงไหลในเวทนานั้นยึดมั่นในเวทนานั้นมันก็เกิดความโลภความโกรธความหลงไปตามแบบ ของรูปราคะ มันก็ถูกรูปราคะเป็นไฟเผาไหม้แห้งเกรียมไปไม่มีชีวิตอยู่เลย เนี่ยพวกไอ้รูปาวจรมันก็ยังเป็นอยู่อย่างนี้ มันมีโมหะอวิชชาเป็นไฟเผาให้แห้งไป อยู่ตลอดเวลาได้เหมือนกัน ชีวิตที่มันสูงขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเรียกว่าอรูปาวจร มันเอาสิ่งที่ละเอียดประณีตไม่มีรูปร่าง เป็นแต่เพียงนามธรรมมาเป็นวัตถุสำหรับแสวงหาสุขเวทนา ก็แสวงหาสุขเวทนาได้เหมือนกันแล้วก็ยึดมั่นในเวทนานั้น แล้วก็มี ทางให้เกิด โลภะโทสะโมหะ แล้วก็เร่าร้อนอยู่ด้วยอรูปราคะ มันก็เป็นชีวิต ที่ไม่มีความสดชื่น มันก็คือตายแล้ว จะพูดให้เป็นตัวอย่างสำหรับคนธรรมดาสามัญ ก็จะพูด ด้วยตัวอย่างว่าไอ้คนที่มันบ้ากามารมณ์มันไม่เรียกว่ารูกามาวจร ไอ้คนที่มันไม่บ้ากามารมณ์แต่ไปบ้าของเล่นที่เป็นรูปสวยงาม เสียงเพราะอะไรก็ตามอย่างนี้ก็ยังพอจะเรียกว่ามันไม่ได้บูชากาม แต่มันบูชารูปธรรมวัตถุธรรม เป็นความสุขนี่มันก็ตายแล้ว ทีนี้ที่มันจะบูชา อารูปหรือนามธรรมเช่น บูชาเกียรติยศชื่อเสียงตลอดถึงคนบ้าบุญ มันก็ตายแล้ว เพราะบุญก็เป็นนามธรรมถ้าเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นถือมั่นสำหรับบ้าหลังแล้วมันก็ยังเป็น ชีวิตที่ตายแล้ว จึงถือว่า ทั้งสามพวก คือพวกกามาวจรก็ดีรูปาวจรก็ดีอรูปาวจรก็ดีมันคนตายแล้วทั้งนั้น อย่าไปหวัง อะไรให้มันมากมายกันนัก หวังที่จะมีชีวิตสดชื่นแท้จริงกันดีกว่ามันก็ยังเหลืออยู่แต่ระดับที่สี่ระดับสุดท้ายคือระดับที่เรียกว่าโลกุตตรภูมิ